ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับเพื่อที่จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2565 ซึ่งในประเด็นสงสัยในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับท่านผู้สูงอายุที่อยู่ในเรือนจำหรือว่าต้องโทษอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพได้หรือไม่แล้วในปี 2564 หรือปีงบประมาณ 2564 เนี่ยผู้สูงอายุเหล่านี้เนี่ยที่อยู่ในเรือนจำหรือต้องโทษอยู่จะมีวิธีการในการลงทะเบียนอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยมาทบทวนกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเราคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้และรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ ครับสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2564 เนี่ยวันนี้เขาเปิดรับลงทะเบียนแล้วทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลโดยท่านสามารถไปลงทะเบียนได้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ในการรับลงทะเบียนเนี่ยวันนี้เขาเปิดรับลงทะเบียนเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับช่วงที่1ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2563 และช่วงที่2นะครับตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนกันยายน 2564 นะครับวันนี้ท่านไปลงทะเบียนได้เลยนะครับ สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องโทษนะครับ ต้องขังอยู่ในเรือนจำทัณฑสถานหรือสถานที่คุมขังของกรมราชทัณฑ์ตรงนี้นะครับท่านผู้สูงอายุที่ ท่านใดที่มีผู้สูงอายุอยู่ในเรือนจำในทัณฑสถานต่างๆนะครับท่านสามารถแจ้งให้ผู้สูงอายุนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ด้วยวิธีการมอบอำนาจให้กับผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานหรือเจ้าหน้าที่ที่ผู้บัญชาการเรือนจำมอบหมายก็ได้นะครับให้ไปยื่นต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของผู้มีสิทธิ์โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยถือวันที่ลงทะเบียนในแบบคำขอลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านใดมีญาติที่เป็นผู้สูงอายุที่ ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำในทัณฑสถานนะครับท่านไปแจ้งได้เลยนะครับว่าให้สามารถยื่นลงทะเบียนโดยการมอบอำนาจได้นะครับจะเป็นการมอบอำนาจให้กับผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานหรือเจ้าหน้าที่ที่เขามอบหมายก็ได้นะครับไปลงทะเบียนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ด้วยนะครับทีนี้ในการไปยื่นเนี่ยจะต้อง นำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ ที่จะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้สูงอายุนะครับ หรือ อาจจะมอบให้บุคคลอื่นรับเงินแทนตนเองก็ได้นะครับ โดยการมอบให้บุคคลอื่นเนี่ยรับเป็นเงินสดนะครับ แทนผู้ที่ต้องขังอยู่ในเรือนจำก็ได้ หรือจะให้โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากในนามของผู้สูงอายุที่อยู่ในเรือนจำเองก็ได้นะครับ หรือให้โอนเข้าบัญชีเงินฝากของบุคคลอื่นที่ผู้สูงอายุที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยมอบหมายให้รับเงินแทนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผู้ต้องขังหรือผู้สูงอายุที่ต้องโทษอยู่ในเรือนจำในทัณฑสถานเนี่ยสามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับ และวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อายุเกิน 60 ปีไปแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียน วันนี้ไปลงทะเบียนได้เลยนะครับ หรือใครที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2505 สามารถไปลงทะเบียนได้แล้วนะครับ และผู้สูงอายุที่ย้ายที่อยู่ วันนี้ให้ท่านไปลงทะเบียนด้วย เพื่อที่ท่านจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ